สวัสดีค่ะท่านผู้ชมเช้านี้เราสองคนแม่ลูกก็พากันเข้าครัว มาทำเมนูง่ายๆกันค่ะท่านผู้ชมจ๋าขอแนะนำเลยค่ะเมนูนี้ก็คือไข่เยี่ยวม้าผัดกะเพรานะคะท่านผู้ชมไข่เยี่ยวม้าก่อนอื่นที่เราจะมาผัดกะเพราเราได้มาจากตลาดซื้อมาจากตลาดใช่ไหมคะเราก็ต้องนำไปต้มให้สุกก่อนจากนั้นเราก็เอามาแกะเปลือกออกแล้วเดี๋ยวเราเนี่ยก็จะได้มาเป็นลักษณะแบบนี้นะคะท่านผู้ชมแบบนี้แล้วเดี๋ยวเราจะนำไข่อันนี้ค่ะที่แกะเนี่ยค่ะไปทอด ให้เหลืองนะคะทอดให้เหลืองแล้วเราถึงจะเอามาผัดนะคะก็มี วัตถุดิบก็จะมีไข่เยี่ยวม้านะคะจะกี่ฟองก็ได้นะคะท่านผู้ชมอันนี้ต้มเสร็จแล้วแกะเปลือกเสร็จเรียบร้อยแล้วท่านผู้ชมจากนั้นก็จะมีนี่พริกนะคะมีพริกแห้งกระเทียมแล้วก็พริกสดตำรวมกันนะคะทั้ง3อย่างนะคะท่านผู้ชมประมาณหนึ่งถ้าอยากจะเผ็ดมากก็ใส่มากกว่านี้ได้นะคะแล้วก็ใส่ใบกะเพรานะคะใส่ใบกะเพราหรือใบโหระพาอะไรก็ได้ค่ะท่านผู้ชมจากนั้นเราก็ปรุงน้ำซอสไว้ค่ะอันนี้น้ำซอสในน้ำซอสนี่มีน้ำมันหอยนะคะน้ำตาลทรายแล้วก็ซีอิ๊วขาวค่ะท่านผู้ชมก็จะมีไม่มากนะคะแล้วก็ใส่ผงปรุงรสลงไปนิดหน่อยค่ะท่านผู้ชมรสดีอะค่ะใส่ลงไปนิดนึงถ้าใส่มากก็จะเค็มนะคะท่านผู้ชมเราจะปรุงรสชาติประมาณนี้ใส่น้ำตาลลงไปนิดหน่อยนะคะถ้าใครไม่กินน้ำตาลก็ไม่ต้องใส่นะคะท่านผู้ชมเครื่องหรือว่าวัตถุดิบก็จะมีประมาณนี้มีไม่เยอะนะคะแต่เวลาผัดออกมาก็จะกินกับข้าวร้อนๆอร่อยมากทีเดียวหรือว่าอร่อยวันนี้ต้องบอกต่อในวันหน้าเลยทีเดียวนะคะท่านผู้ชมจ๋าเดี๋ยวเราจากนั้นเดี๋ยวเราจะพาท่านผู้ชมไปทอดไข่เยี่ยวม้ากันก่อนค่ะก่อนที่จะมาผัดต้องนำไปทอดก่อนนะคะ จากนั้นเราก็นำไข่เยี่ยวม้ามาทอดนะคะทอดให้เหลืองทอดให้กรอบๆค่ะท่านผู้ชมแล้วเราก็จะไปผัด นะคะ น้ำซอสราดลงไปทอดให้ เหลืองก่อนแบบนี้นะคะ ก็ได้ประมาณนึงนะคะใกล้จะเหลืองแล้วค่ะ ว่าทอดให้กรอบๆจะอร่อยนะคะ ประมาณนี้ค่ะ จากนั้นเมื่อน้ำมันเดือดแล้วเราก็ใส่ พริกกระเทียมลงไปนะคะท่านผู้ชมเผ็ดมากน้อยแค่ไหนเอาไปเลยค่ะ แล้วก็ผัดให้หอมก่อนนะคะท่านผู้ชม คุณแม่ใส่พริกหอมพริกแห้งลงไปด้วยค่ะ แล้วก็ใส่พริกสด ลงไปนิดหน่อย น้ำซอสคุณแม่จะเตรียมไว้เลยนะคะ คือไม่ต้องชิมเลย เราชิมไว้ก่อนที่เราจะปรุง เราจะเทใส่ลงไปเลยค่ะ มันก็จะสะดวกในการทำนะคะ ท่านผู้ชม เจียวให้หอมแบบนี้แล้วเดี๋ยวเราก็เอาไข่ลงไป เอาน้ำซอสเทลงไปก่อน แล้วก็คลุกเอาไข่ เพราะว่าไข่ที่เราไข่เยี่ยวม้าเราจะทอดกรอบไว้แล้ว โอเค เริ่มหอมแล้วนะคะท่านผู้ชม เริ่มหอมมีกลิ่นแล้ว เราก็จะใส่อันนี้น้ำซอสนะคะท่านผู้ชมจ๋า เราก็จะเทน้ำซอสลงไปเลย ในน้ำซอสนี้คุณแม่ก็จะปรุงรสชาติไว้เรียบร้อยแล้ว จากนั้นเราก็จะนำไข่เห็นไหมคะท่านผู้ชม ที่ทอดกรอบๆแบบนี้เลยค่ะ เหลืองๆแบบนี้เลยใส่ลงไปเลยค่ะ ลงไปคลุกเลยค่ะ เราก็จะได้ ไข่เยี่ยวม้าผัดกะเพราอย่างอร่อยเลยนะคะ เราก็จะผัด เขาเบาๆนะคะ ไม่ต้องผัดแรงเพราะว่าน้ำซอสของเรา คลุกเรียบร้อยแล้วค่ะ คือ ผสมปรุงรสชาติไว้เรียบร้อยแล้วค่ะท่านผู้ชมจ๋า จากนั้นเราก็จะใส่ใบกะเพราหรือใบโหระพาอะไรก็ได้ค่ะท่านผู้ชม ใส่ลงไปเลยค่ะท่านผู้ชมจ๋า ก็จะน่ากินนะคะท่านผู้ชม ใครไม่เคยลองเมนูนี้ลองดูนะคะ กินกับข้าวร้อนๆ อร่อยจะต้องบอกต่อเลยค่ะท่านผู้ชมจ๋า เก็บไว้คนเดียวไม่ได้นะคะ เราต้องรีบบอกต่อเลยค่ะ ในเมื่อเมนูของเราอร่อย นะคะท่านผู้ชม ก็จะเป็นอันว่าเสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะท่านผู้ชมจ๋า เดี๋ยวเราจะมาตักใส่จานกันค่ะ ถ้าหากว่าใครชอบในคลิปนี้ไข่เยี่ยวม้าผัดกะเพราของแม่นะคะ ท่านผู้ชมจ๋าในคลิปนี้ก็ทำไม่ยากอะไรนะคะ ท่านผู้ชมก็ได้ไข่เยี่ยวม้ามาก็ไปต้มให้สุกก่อนนะคะ แล้วจากนั้นเราก็ปอกเปลือกเสร็จแล้วเราก็ <coughs> นำไปทอดให้กรอบผ่าซีกเป็นลูกหนึ่งก็จะได้ประมาณ4ชิ้นนะคะ ก็นำไปทอดให้กรอบนะคะนำไปทอดให้เหลืองๆแล้วเราจากนั้นเราก็ปรุงน้ำซอสไว้ให้เรียบร้อยเลย วิธีง่ายๆ คือต้องปรุงน้ำซอสเราต้องการรสชาติแบบไหน เราก็ปรุงน้ำซอสไว้ก่อน มันจะสะดวกในการที่เราจะทำไม่ต้องมานั่งชิมเลยค่ะ เราก็ปรุงน้ำซอสเทลงไปเลย จากนั้นมันก็เสร็จเรียบร้อยนะคะ ในเมนูของคุณแม่นะคะ ไข่เยี่ยวม้าผัดกะเพราถ้าหากว่าใครชอบในคลิปนี้ก็กดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe แล้วกดกระดิ่งให้คุณแม่และน้องเกศินีนะคะสำหรับคลิปนี้ก็ขอสวัสดีค่ะท่านผู้ชม
더는 참을 수 없을 것 같아. 매번 거짓말로 흔들어 난 나를. 모든 게 다 상처로 남아. 이미 어긋나버린 너와 나. 하루하루 쌓여가고 있는 식어버린 내 맘. 이젠 내게 네 자리는 없어. 돌이킬 수도 없어. 지쳐가나 봐 내가. Bye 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 leave me by. There's no reason why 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 reason why. 놓아줄게 널 이제는 leave me by. But you still in my my mind, in my mind. 흘렸었던 눈물이 이젠 아까워 견딜 수가 없는 걸. 이제 너는 내 안에 없어. 후회와 또 미련도 더는 없어. 사람들은 내게 말을 해 널 잊어버리라고. 넌 절대 좋은 남자가 아니래. 나만 모르고 있던 네 모습 바보 같았던 나. Bye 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 leave me by. There's no reason why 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 reason why. 놓아줄게 널 이제는 leave me by. But you still in my my mind, in my mind.